ศรรามสุดปลื้ม หนิง-ปณิตามอบทองรับขวัญน้องวีจิ เรียกว่าน่ารักน่าเอ็นดูอย่างนี้รับรองว่าใครเห็นก็รักสำหรับน้องวีจิ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงรุ่นใหญ่ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หนุ่มศรรามเทพิทักษ์ ล่าสุดคุณพ่อหนุ่ม ผู้ซึ่งเพิ่งจบปัญหาดราม่าสารพัดกับอดีตภรรยาแม่ของลูก กุ้งพลอย ภัทรภักดีโชติก็ออกมาโพสต์ขอบคุณ หนิง-ปณิตาธรรมวัฒนะ ที่รับขวัญหลานสาวที่กำลังน่ารักสดใสด้วยการมอบทองให้ โดยงานนี้หนุ่มศรรามได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสุดปลื้มขอบคุณว่า ขอบพระคุณมากนะครับ คุณน้าหนิง แอด หนิง-ปณิตาสำหรับทองรับขวัญหลาน ฝากสวัสดีหม่าม้า จินน้องแนนด้วยนะครับผม ด้วยความเคารพรักเสมอครับ แฮชแท็กตั้งใจทำงานดูแลแม่ เลี้ยงลูกให้ดี แฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อน แฮชแท็กติดดินแต่บินได้ แฮชแท็กสองกายหัวใจเดียว แฮชแท็ก เอส ที วี จี แฮชแท็ก เซฟวีจิ แอด หนิง-ปณิตา แอดแนน underscore พัฒนาฮิรัน แอดศรรามแฟนคลับ